เฮ้ สวัสดีค่ะชื่ออุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาเล่าประสบการณ์การเข้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะวิทยาการสารสนเทศ ภาควิชานิเทศศาสตร์ค่ะ ตัวอุ้มกับเนยนะคะ มาจากรอบที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ เนยจบจากโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมจังหวัดน่านค่ะ
อุ้มจบจากโรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ แล้วก็คือคะแนนที่เราใช้ก็คือคะแนน
เป็นคะแนนเกรดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ของเราจะไม่มีสอบสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิด ของพวกเราก็เลยโดนยกเลิกสอบสัมภาษณ์รอบสามรอบสี่รอบห้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่ารอบแรกยังมีสอบสัมภาษณ์ค่ะ แต่ว่ารอบที่สองจะเป็นการส่งคลิปสอบสัมภาษณ์ค่ะ
ใช่ แต่ว่าปีนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีกันนะคะ ว่าปีนี้จะมีการสอบสัมภาษณ์หรือเปล่า
ใช่
ก็เราจะมาบอกว่าคณะวิทยาการสารสนเทศของเรามีกี่สาขานะคะ โอเคค่ะ
มีทั้งหมดเจ็ดสาขาค่ะ สาขาแรกนะคะเป็นสาขาสารสนเทศศาสตร์ค่ะ แล้วก็สาขาที่สองนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ สาขาที่สามนะคะ วิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็สาขาที่สี่นะคะ สื่อนฤมิตค่ะ สาขาที่ห้านะคะ ภูมิสารสนเทศค่ะ แล้วก็สาขาที่หกนะคะ เป็นสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ และสาขาที่เจ็ดนะคะ เทคโนโลยีนวัตกรรมสำหรับธุรกิจในสมัยใหม่ค่ะ
ก็คือการเรียนการสอนของภาควิชานิเทศศาสตร์ที่เราเรียนอยู่นะคะ คือปีหนึ่งกับปีสองนะคะ จะเป็นแบบเหมือนการเรียนทฤษฎีไปก่อนอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แบบว่าพอปีสามกับปีสี่เราจะได้เลือกเอกลงไปอีกทีค่ะ ว่าเราจะแบบได้อยู่เอกไหนบ้าง เออมันจะมีอะไรนะแบบอ่า
มีให้เลือกเอกฟิล์มค่ะ
ใช่เอกฟิล์ม
ก็เอกวารสาร
ใช่
แล้วก็อะไรอีกคะ
วิทยุโทรทัศน์
อ๋อใช่เออวิทยาการ
วิทยุโทรทัศน์ค่ะประชาสัมพันธ์
ใช่ประชาสัมพันธ์มีสี่ก็เราจะได้ลงไปเลือกเอกจริงๆปีสามแล้วเราก็จะได้ลงไปทำงานจริงก็ลงมือจริงทำงานจริงๆนะคะ
เป็นการได้ลงมือทำไปในตัวนะคะแล้วฝึกประสบการณ์ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ก็คือแต่ละแบบสาขาเขาก็จะแบบมีความโดดเด่นของของแต่ละสาขานะของเขาเองนะคะแต่อันนี้คืออุ้มกับเนยเรียนนิเทศศาสตร์ก็เลยแบบมาพูดในมุมมองที่เรียนนิเทศศาสตร์เองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ คือไม่กดดันคือเราเป็นคนชอบที่แบบอะไรที่มันดูแบบสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบรู้สึก happy เวลามาเรียนที่นี่อะไรเงี้ยไม่กดดัน ใช่
สอนครอบคลุมมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นแค่สอนแค่แบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคิดคนอื่นจะคิดว่าเออเรียนนิเทศศาสตร์ก็จะแบบ
ใช่ใช่
ตัดต่อวิดีโอเอยแค่แสดงเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้ทฤษฎีหลายๆอย่างรวมไปทั้งถึงกฎหมายของสื่อของอะไรด้วยนะคะ
จริง ใช่ คือการปรับตัวเข้ากับอ่าที่นี่นะคะ ไม่ยากเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนยเป็นคนน่านนะคะ มาจากเหนือนะคะ ก็มาอยู่อีสานก็เราได้ฝึกภาษาอีสานด้วยค่ะ ได้ซึมซับวัฒนธรรมด้วย
อีสานอะคือเขาพูดแล้วเขาสนุกอะคือเขา entertain ดีสนุกจริง
ใช่ ใช่ ภาษาอีสานเป็นภาษาที่น่ารักนะคะ
ใช่
เป็นภาษาที่ตลก
ใช่ ใช่ เพื่อนแบบ เวลาคุยนี่แบบแกล้งตลอด เวลาเราพูดคำไหนผิดเนี่ยเพื่อนแกล้งตลอด สอนคำอะไรมานี่แบบโดนแกล้งตลอดเลย
ใช่
ยกยก
ค่ะทุกคน
ตัวอย่างคำสักคำหนึ่งได้ไหมคะพี่
ยกตัวอย่างเหรอ อืม
คำยอดฮิตเลยค่ะช่วงนี้กำลังฮิตเลย
พนาวซาน
ใช
พนาวซาน
่ คำนี้จะเป็นคำติดปากนะคะคำนี้
<laughs> คำติดปากคุยกับเพื่อนในสาขานี่วซานวซานทุกคำใช่
ใช่ไม่ใช่แค่ฮิตในอ่ามหาลัยเรือนี้นะคะฮิตทั้งประเทศแล้วค่ะ
จริง
ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนคณะวิทยาการสารสนเทศนะคะก็สามารถหาข้อมูลได้ที่เพจของมหาลัยนะคะแล้วก็เว็บของมหาลัยค่ะ
เดี๋ยวอุ้มนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะระเบียบการรับสมัคร ที แคส อ่าปีหกสี่นะคะเดี๋ยวลงให้
แล้วไว้เจอกันนะคะ
แล้วไว้เจอกันนะบ๊ายบาย